สวัสดีค่ะมิเนซี่แลมโบนะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ท่าเรือยอชต์เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในเขตของสวนสาธารณะด้านนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ เมื่อกี้พอดีว่าเราใช้แสงจากตรงนั้นมันไม่สว่างเนาะ ตอนนี้มีก็เลยย้ายมาตรงที่จอดรถนะ ก็จะสว่างขึ้นเนาะ จริงๆ เมื่อกี้อยากได้วิวทะเลตรงโน้นเนาะ และทีนี้เนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครที่กำลังเนาะขายของออนไลน์อยู่หรือนะคะแม่ค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะที่ซื้อมาขายไปเนาะไม่ได้มีระบบอะไรรองรับเลยนะคะ แล้วก็แบบสต็อกสินค้าอีกต่างหากใช่ไหมคะสต็อกเสร็จแล้วเนาะซื้อมาล็อตนี้แล้วเนาะเดี๋ยวก็ต้องเวลาของหมดก็ต้องซื้อล็อตใหม่อีกใช่ไหมคะนั่นก็คือการต้องหมุนสต็อกตลอดเนาะแล้วก็ได้ราคาเดิมใช่ไหมคะถ้าเราซื้อในจำนวน 1,000 ชิ้นหรือ100 ชิ้นอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็จะยังคงได้ราคาเดิมใช่ไหมคะราคาใน rate 100 ชิ้นนั่นแหละทั้งที่เราอาจจะซื้อเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมคะหลายรอบเลยนะในแต่ละเดือนที่เราจะต้องซื้อนะแต่มันจะดีกว่าไหมคะ มันจะดีกว่าไหมคะถ้าเนาะเราได้ซื้อกับบริษัทนะคะเราได้ทำธุรกิจกับบริษัทที่เขาเนาะสามารถที่จะเนาะสะสมยอดรวมให้เรานะคะยอดรวมเวลาสมมติเนาะใน1เดือนใช่ไหมคะเราสั่งซื้อสินค้าเนาะครั้งละ100ชิ้นเนาะครั้งต่อไปอีก100ชิ้นถ้าในเดือนนั้นเราซื้อสัก10ครั้งใช่ไหมคะ10ครั้งกลายเป็น 1,000 ชิ้นเนาะ 1,000 ชิ้นเขาจะไม่ได้คิดในราคา100ชิ้นให้เรานะคะเขาก็จะรวบรวมเป็น 1,000 ชิ้นแน่นอนที่สุดเนาะในเรทของราคา100ชิ้นกับ 1,000 ชิ้น 1,000 ชิ้นย่อมถูกกว่าใช่ไหมคะและทีนี้พอหลังจากนั้นนะครบ1เดือนนะเขาก็จะเอาส่วนต่างระหว่างนะคะระหว่าง100ชิ้นกับ 1,000 ชิ้นนะคะในเรทราคาที่ต่างกันนะคะ หักลบคูณให้ 1,000 ชิ้นมาคืนให้เรานะคะนี่คือการไรรวบยอดให้เราใน1เดือนดีไหมคะใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่เนาะเคยแต่สั่งซื้อเท่าไหร่ก็ได้เรทนั้นใช่ไหมคะไม่รู้ว่าคุณจะซื้อกี่ครั้งเนาะซื้อเป็นหมื่นชิ้นหรือเป็นหลายๆหมื่นชิ้นก็ยังคงได้เรทเดิมใช่ไหมคะที่เราซื้อและอย่ากันนั้นเลยเนาะมาที่นี่เลยนะคะเพราะว่าบริษัทของเราเนาะ The Icon นะสามารถคิดรวมเรทให้เรานะคะและทำให้เราได้กำไรเพิ่มขึ้นมาสะสมยอดใน1เดือนนะคะในยอดนั้นนะเผลอๆนะคุณจะได้เป็นหลักแสนเลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นอะไรที่นี่แค่ซื้อมาขายไปนะอันนี้แค่เนาะแค่สมัครเปิดดิสเฉยๆเลยนะแบบตัวแทนรายเขาเรียกว่าค้าปลีกเลยนะคะแต่ที่สำคัญโอ้โหเราให้เยอะมากมากกว่านั้นเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปนะคะ